ที่นี่ <coughs> คือวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มีพระครูเกษมใจปะ เป็นเจ้าวาด ท่านอายุน้อยกว่าหลวงตาประมาณ 3-4 ปี ประมาณนั้นแหละ เราเคยอยู่พระบาทตากผ้าด้วยกันเมื่อพ.ศ. 2518 เราไปอยู่ปีเดียวกัน ผมเป็นเณรใหญ่และท่านก็เป็นเณรน้อยนะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จัดให้อยู่ห้องเดียวกันนะ คาดไม่ถึง มาถึงวัยใกล้ฝั่ง ใกล้จะตาย หลวงตากลับได้มาพึ่งพาอาศัยท่าน ได้มาอยู่วัดนี้ เพื่อจะได้เตรียมตัวตาย ที่ถ่ายเนี่ยเป็นทิศตะวันตก เราตอนนี้มันบ่าย 3 กว่าแล้วนะ อันนี้คือวิหารที่ท่านสร้างขึ้นมา ท่านมาสร้างวัดนี้ประมาณ พ.ศ. 23 หรือ 24 ครูบาพรหมจักรได้ส่งท่านมาอยู่วัดนี้ ชาวบ้านที่นี่ไปขอท่านครูบา ตอนนั้นท่านก็เพิ่งบวชเป็นพระได้ไม่กี่พรรษานะ แต่ว่าเป็นพระที่ปฏิบัติกรรมฐาน ไม่ได้เป็น ท่านไปอยู่เป็นสามเณรก็ไปปฏิบัติกรรมฐาน อยู่ฝ่ายกรรมฐานไม่ได้เรียนเหมือนพวกเรา ซึ่งอยู่ฝ่ายปริยัติเรียนเป็นเปรียญธรรมนะ พออายุมาก พอได้หลายๆ เปรียญนะ เขาอยู่กรุงเทพฯ เสร็จแล้วก็สึกหาลาเพศกันหมด ก็มีแต่ท่านที่ไม่สึกหาลาเพศ ก็ได้เป็นพระมาตลอด จนได้มาอยู่สร้างวัดนี้นะ สร้างวัดนี้มาตั้งแต่โน้นนะ จนมาถึงทุกวันนี้นะ เป็นวัดที่มีพื้นที่ประมาณ 80 ไร่ สมัยนั้นก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่า ทั้งหมดนี้ ทางการเขาก็จัดเป็นที่จัดสรรให้ชาวบ้านได้มาอยู่กันคนละไร่ และมีที่ทำกินคนละ 20 ไร่นะ เป็นที่ดิน สปก. ในยุคสมัยนั้น ซึ่งมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ว่าง ก็จะสร้างเป็นวัดขึ้นมา ชาวบ้านก็เลย แสวงหา พระที่จะมาอยู่ ก็ไปขอครูบาวัดพระบาทตากผ้าคือหลวงปู่พรหมจักรสังวร เพื่อขอ พระเกษม ใจปะ ซึ่งเป็นพระหนุ่มน้อยอยู่ ในสมัยนั้น ได้มา สร้างวัดนี้อยู่วัดนี้ จน สร้างขึ้นเป็นวัด ที่มี โบสถ์วิหารที่สวยงามหลังนี้ขึ้นมา นี่เป็น ด้านทิศตะวันออก ของวัด อันนี้เป็นศาลา ห้องน้ำ ใช่หรือเปล่าเป็นห้องน้ำตาของหลวงตาก็ มองอะไรก็ไม่ค่อยจะชัดเจนไม่ได้เห็นกระจกมาหลายวันขอดูหน่อย โอ้นี่ <laughs> นี่หน้าตาตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นอะไรก็กลอง เป็นกลอง กลองใหญ่กลองยาว นี่ทางเหนือ เขาจะมีกลองนี่ กลองใหญ่กลองยาว เวลามีงานใหญ่ๆก็จะมีกลองนี่ตีเสียงดัง เป็นกิโล2 กิโลนะในสมัยโบราณนะ ก็มีพร้อมทุกอย่างนะ ท่านอยู่ที่นี่ต่อมาทาง คณะสงฆ์ ก็ส่งท่านไป เผยแพร่ ศาสนาที่ประเทศเดนมาร์ก ตั้งแต่พ.ศ. 34 อยู่เดนมาร์กตั้งหลายหลายปีตั้งแต่พ.ศ. 34 นะได้ตั้ง30 ปี แล้วก็กลับมาอยู่วัดนี้เหมือนเดิมมาพัฒนาวัดนี้ขึ้นมาอีก จะเข้าไปกราบพระ ในโบสถ์ก็ไม่ทราบว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะ ดูเสาวิหาร ก็ทำซะอย่างสวยงามเลย มีพญานาค นี่ ก็ดูเอานะ สายตาของหลวงตาก็ไม่ค่อยจะชัดเจนหรอก ดูข้างหน้านี่คืออะไร เป็นโต๊ะ เป็นน้ำดื่ม เป็นแก้ว เก้าอี้ เปิดได้หรือเปล่าเนาะนี่ อ๋อเปิดไม่ได้ <laughs> ก็คงจะ ไม่รู้เขา มีกุญแจอะไรยังไงถึงจะเปิดได้ คงจะเปิดเฉพาะวันศีลวันพระแหละนะ เราก็มาชมกันแล้วกัน ชมศิลปะ ประตูซุ้มประตู หลายประตู วิหารนะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูกันแค่นี้